เนย์มาร์นักเตะทีมชาติบราซิลของอัลฮิลัลทีมดังแห่งฟุตบอลซาอุดโปรลีกเผยตนและลีโอเนล เมสซี่ต้องใช้ชีวิตช่วงค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นไปอย่างยากลำบากไม่ต่างจากการตกนรก เนย์มาร์เปิดเผยว่าการที่อาร์เจนตินาเอาชนะฝรั่งเศสในรอบชิงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทำให้เมสซี่ถูกเพ่งเล็งตลอดเวลาและทำให้ไม่สามารถเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขได้เลย เรา ผมและเมสซี่เหมือนตกนรกอยู่ที่ปารีสเราพยายามอย่างที่สุดเพื่อจะไปให้ถึงการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและสร้างประวัติศาสตร์ให้ทีมนั่นเป็นเหตุที่ทำให้ผมและเมสซี่ได้มาเล่นด้วยกันอีกครั้งแต่น่าเสียดายที่เราทำไม่ได้เมสซี่เหมือนขึ้นสวรรค์กับอาร์เจนตินาผมยินดีกับเขามาก แต่ที่ปารีสเมสซี่ต้องอยู่เหมือนตกนรกในความเห็นผมเขาถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมเลยและเขาจึงต้องไปเมสซี่ไม่ควรจะถูกปฏิบัติแบบนั้นนอกจากนี้เนย์มาร์ยังเผยว่าในอนาคตหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับอัลฮิลัลแล้วคงจะย้ายกลับไปเล่นให้ซานโตสสโมสรซึ่งสร้างตัวเขามาผมปรารถนาที่จะกลับไปเล่นกับซานโตสผมไม่รู้ว่าเมื่อไรแต่ผมกลับไปแน่นอน